จากคลิปที่แล้วเราได้สาธิตการใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ ก็ คลิปนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กนี่ก็อายุประมาณ2 ปีกว่านะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ โซนนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็นี่ด้วยนะคะ ทั้งหมดเลย โซนต้นเล็กนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ปุ๋ยแล้วก็ถอนหญ้าไปในตัวนะคะ ถอนหญ้าก็ถอนหญ้าตามโคนแบบนี้นะคะ ตามโคนทุเรียนนะคะ นี่ยังใส่ไม่เสร็จเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่พยายามเข้ามาดูนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลย นี่นะคะเพื่อนๆหญ้าเล็กหญ้าน้อยแบบนี้ถ้าเรามีเวลานะคะ เอาออกไปเลยค่ะ ทำความสะอาดไปในตัว ใส่ปุ๋ยไปด้วยในตัว นี่นะคะเพื่อนๆ บางท่านนะคะก็จะถอนแค่ รอบทุเรียนอย่างนี้นะคะ ส่วนข้างๆแบบนี้เขาบางทีเขาจะตัดเอาอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าปล่อยให้หญ้าสูงรกเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะคะ เพราะเพลี้ยมันจะลงเร็วมาก นี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ งามมากเลยนะคะ อันนี้ก็ใบอ้อยนะคะ ที่ใส่เสริมไว้ เป็นใบอ้อย เวลาปุ้ยใส่ปุ๋ยปุ้ยก็จะกะเอานะคะเพื่อนๆ ใส่ให้กระจายให้เยอะที่สุดนะคะ เห็นไหมคะนี่2 ปีกว่าเอง ต้นสูงใหญ่ สมบูรณ์ค่ะ ก็ฉีดทั้ง ฉีดฮอร์โมนด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ฉีดฮอร์โมนด้วย ใส่ปุ๋ยด้วย น้ำถึงอะไรได้ก็คือว่ามัน วงจรการดูแลต้นทุเรียนนะเนาะ ถ้าเรามีเวลาดูแลเอาใจใส่ต้นก็จะ สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ ปุ้ยได้มาถอนหญ้ารอบโคนไปแล้วนะคะ นี่ก็เราก็มาใส่ปุ๋ยบำรุง ใส่ปุ๋ยบำรุงเขานะคะ นี่นะคะ จริงๆ ดูแลทุเรียนมันก็ไม่ยากนะคะ แต่อันนี้คือ บางทีถ้าต้นมันใหญ่ๆมากๆอ่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดก็คือพวก เชื้อราตามต้นนี่แหละค่ะ บางทีต้นงามๆ พอจะงามๆอย่างเงี้ย บางทีเขา นึกเจอเป็นโรคก็เป็นขึ้นมาเลยเฉยๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ ทางนี้เขาจะปั้นโคกหมดเลยนะแต่ว่าสวนของปุ้ยนี่ คือเรายกร่องนะคะ พูนร่องขึ้นมาเลยค่ะ แล้วปลูกบนร่องค่ะ แล้วก็ทางเดินก็ข้างล่างนะคะ แต่ยกขึ้นมา จะไม่ได้ปั้นโคกกลมๆเหมือนไร่อื่นนะคะ แต่ถ้าปั้นโคกกลมๆก็ดีนะคะ เพื่อนๆก็ดูแลง่ายกว่าแบบนี้นะคะ แบบนี้บางที มันสูงอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้ต้นใหญ่ใช่ไหมคะ บางทีมันสูงเวลามันเดินขึ้นไปฉีดยามันก็ลำบากนิดนึงอะค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่เสียเวลาเข้ามาชมปุ้ยอีกแล้ว ขอบคุณนะคะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลย ที่เมตตาช่องของปุ้ยนะคะ ที่เข้ามาดูทั้งๆที่เรา ทำคลิปทำอะไรก็ไม่เก่งนะคะ พูดก็ไม่เก่งนะคะ คือไม่ค่อยเก่งอะไรเลยพอได้นะคะ แต่ทุกคนก็เข้ามารับชมช่องของปุ้ยนะคะ ขอบคุณมากๆจริง ๆ เลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ปุ้ยขอ bye bye เพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ใส่ปุ๋ยเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆทั้งหมด 5 กระสอบนะคะ ต้องเดินขาลากเลยค่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายจ้า